สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าเมียฝรั่งชนบทมาเลยจ้า <laughs> มามามาเพื่อนๆมาดูอะไรมาดูอะไรไปงานวัดมาไปงานอะไรเข้างานกฐินหรืองานอะไร ยายว่างานลอยกระทงมันไม่ใช่มันเป็นงานกฐินหรืองานอะไรไม่รู้มาดูยายได้อะไรมามั่งมาดูกันนะคะว่ายายไปได้อะไรมามั่งเดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง <laughs> เหลือตอนนี้ก็เหลือแต่จองตั๋วเครื่องบินนะคะ ยายไปส่อยดาวเพื่อนๆส่อยดาว ใบหนึ่งมัน3 ยูโร ประมาณ110 120 บาทนะใบหนึ่งนะ3 ยูโรยายก็เลยซื้ออยู่ สามอันสามอันมัน9 ยูโรใช่ไหมเออ9 ยูโรยายมาส่อยดาว <laughs> ได้กระเป๋า ได้กระเป๋าเนาะ แล้วก็ เอ๊ะตอนแรกยายได้กระเป๋ากับได้ข้าวเหนียวทุเรียน เนี่ย ข้าวเหนียวทุเรียนเขาจะมีข้าวเหนียวทุเรียนเป็นอย่างเงี้ยยังไม่เคยกินหรอกแต่ยายจะทำให้แฟนยายกินดู <laughs> ยายไม่เคยกินข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ยได้ทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียนสองห่อแล้วก็ได้กระเป๋า แล้วก็เขาจะมีทองสลึงหนึ่งด้วยแล้วเขาก็จะมีแหวนเพชรด้วยนะมีอะไรหลายๆอย่างได้กระเป๋าไปสักพักหนึ่งแล้วก็ ก็อยากเล่นอีกเนาะ <laughs> พอไปเล่นรอบสองมาไปเล่นรอบสองมาก็ได้ข้าวเหนียวทุเรียนอีกห่อนึง <laughs> เนี่ยได้ข้าวเหนียวทุเรียนอันนี้ได้ข้าวดำข้าวอะไรล่ะข้าวสีดำกับช็อกโกแลตช็อกโกแลตอร่อยมากยายไม่เป็นคนไม่ชอบกินช็อกโกแลตเอาช็อกโกแลตยี่ห้อนี้อร่อยมากเลยราคาแพงด้วยนะ 16 ยูโร 50เนี่ย16แพงนะ <laughs> เราซื้ออันนี้แค่ใบ ชิ้น ส่อยดาวเรา3 ยูโรเนาะ3 ยูโรอันนี้โอ้ยายได้คุ้มไปส่อยดาวคุ้มมากเลยนะเพื่อนๆเนี่ยช็อกโกแลตไม่เคยกินเลยนะยี่ห้อนี้ไปหาซื้อกินด้วยยายเป็นคนไม่ชอบกินช็อกโกแลตนะยี่ห้อดังๆมากินมันก็ไม่อร่อยแต่อันนี้โอ้โหมัมมัม <laughs> แฟนยายมาแกะไปกินแล้วนะอร่อยเนี่ยไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรเนาะ เนี่ยดูเอาเนี่ยยี่ห้อของเขาตรงเนี้ยนี่ อร่อยไม่ค่อยเห็นด้วยนะในห้างเนี่ย16 ยูโร 50นะช็อกโกแลตขาวดำ เนาะเนี่ยอันนี้คือส่อยดาวนะคะส่อยดาว3รอบ18 ยูโรนะ ตอนแรก9แล้วก็ตอนที่2 9เนี่ยข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ยมาลองชิมกันนะไม่เคยกินนะเคยขายแต่ไม่เคยกินนะข้าวเหนียวแต่ทุเรียนเปล่าๆกินอันนี้ของส่อยดาวนะคะเนี่ย3อย่าง <laughs> ได้กระเป๋าเดินทางเดี๋ยว มาได้อันนี้คือห่อละ5ห่อละ5เนาะเขาเรียกอะไรนะ ผสมกันได้อยู่ห่อละ5 ยูโร เอ้ยไม่ใช่ สี่ห่อ10สี่ห่อ10ไม่ใช่ สี่ห่อ10อันนี้ก๋วยจั๊บเนาะก๋วยจั๊บมันมีสำเร็จรูปมาแล้วแค่เรามาใส่เนื้อใส่อะไรเนาะเส้นเส้นเด็กเส้นยายชอบกินแบบนี้เนาะ สี่ห่อ10เนาะมันผสมกันยายซื้อสองรอบเดี๋ยวรอบหนึ่งได้ก๋วยเตี๋ยวเรือมาด้วยเดี๋ยวมาลองชิมกันอันนี้ก๋วยจั๊บนะคะ ส่วนอันนี้ผัดไทยนะคะก็ผสมผสมกันมาอันนี้ก๋วยจั๊บ อย่างละสองเนาะก๋วยจั๊บสองผัดไทยสองแต่ว่า อีกห่อหนึ่งยายซื้อมาห่อนี้อันนี้ ไม่ได้น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำจิ้มไก่ร้านเขามีไม่ค่อยเยอะหรอก เดี๋ยวค่อยไปร้านเวียดนาม ก่อนนะอุ้ย หอมกลิ่นหอมกลิ่น นี่ อันนี้น้ำปลานะคะน้ำปลามันมีแต่ทากดแม่กุ้งนะคะน้ำปลา3 ขวด3 ขวด เท่าไหร่อ่ะ3 ขวด 10หรือเปล่า3 ขวด 10 3 ขวด 10 ยูโรนะคะน้ำปลาได้3 ขวด 10 ยูโร น้ำปลาซื้อมา นี่ส่วนอันนี้ ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่อยากกินมากเลยเดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยก็ได้มา4 ห่อ 10 ยูโรประมาณเอาคิดว่า38 384มันอยู่ที่เงินขึ้นเงินลงเนาะ380 390ยังไม่ถึง400นะคะเนี่ยแค่เนี้ย380หรือ390 385 บาทหรือเท่าไหร่เนี่ย4 ห่อนะคะ4 ห่อ น้ำปลาก็เหมือนกันนะคะ3 ขวด3 ขวด385อ่ะตีว่า385โอเค นับไปแล้วสตอ <laughs> อุ้ยมีหลายอย่างมากเลยผักแต่ยายทำใจไม่ซื้อ คือทำใจไม่ซื้อผักมีหลายอย่างมากมีผักกระเฉดมีกระถินมีมะเขือมีมัมโอ้ยสารพัดน่ะคนเยอะมากเลยแต่ยายมาจัดใจซื้อสตออันนี้ก็385 บาทนะคะ มีอยู่1 2 3 4 5 6 6 ฝักนะคะ1 2 3 4 5 6 7 7 ฝักมีฝักสั้นอยู่ฝักหนึ่ง6 ฝักกับฝักสั้นเป็น6 310 ยูโรเนาะ300มีลิ้นฟ้าด้วยยายว่าจะซื้อลิ้นฟ้าแล้วก็อู้ก็12 อัน12 อัน 10 ยูโรเหมือนกันนะเพื่อนๆ385น่ะ ก็ คือยายคิดว่ายายอาจจะได้กลับเดือนหน้ายายอาจจะได้กลับเมืองไทยไงก็เลย นะพวกกระชายมีกระชายมี อะไรนะ กระชายข่าตะไคร้ใบมะกรูดตะไคร้ก็กำหนึ่ง5 ยูโรอ่ะ5 ยูโรเท่าไหร่ ถ้า10 ยูโรมันก็380เนาะ5 ยูโรเท่าไหร่อ่ะ100 กว่าบาทใช่ไหมขีดหนึ่งอ่ะตะไคร้กำหนึ่งหรือกระชายยายว่าจะซื้อก็ยายพอมีอยู่แล้วในตู้แช่แข็งอะเนาะกระชายเนาะ ก็เลยโอ้ตัดสินใจไม่ซื้อดีกว่ามันแพงอะเนาะแต่สำหรับยายนะคนอื่นก็ช่างคนอื่นเขาก็ซื้อของเขาไปเนาะเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ยายเคยนี่แหละเคยรีวิวของให้ดูอย่างนี้แหละเนาะมีคนมาดราม่ายายบอกว่าแพงก็ไม่ต้องซื้อกินอะไรอย่างงู้นหรือว่าอะไรเนาะบอกว่าซื้อกินไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยตายไปก็ไม่ได้กินมีเยอะแยะยายเคยไปถ่ายหนูเนาะว่าแพง คือคนเราจะเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะเพื่อนๆใช่ไหมคุณมีรายได้เยอะคุณก็ซื้อกินไปยายก็ไม่ว่าเนาะเห็นไหมเลียนฟ้าสองอันสองอันก็80เอามีหลายอย่างแหละอู้อยู่นี่หาของกินเยอะขอแต่ให้เรามีเงินอะแต่ว่าก็ต้องรู้จักกินรู้จักใช้เนาะ เหมือนผลไม้ไทยเหมือนกระถินเหมือนกระเฉดเหมือนโอ้สารพัดเนาะส่วนผักยายซื้ออยู่อย่างเดียวคือสตอนะคะ เดี๋ยวไปเอาขนมจีนน้ำยาขนมจีนแช่ไว้เอามากิน สตอกินทั้งฝักเลยเรื่องมันแพง <laughs> มา ต่อไป <laughs> นี่ดูสิมัน อันนี้ก็ขวด2 ขวด 10เหมือนกันนะคะเนี่ย2 ขวด385 บาท น้ำจิ้มสุกี้ <laughs> ตอนแรกยายนึกว่าน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มไก่ไม่มี เนี่ย ของพวกนี้พวกยายเคยเล่าให้ฟังปกติยายจะเอามาจากเมืองไทยนะปกติจะขนมาปีนึงไม่ได้ก็เลยได้ซื้อของพวกนี้กินจริงๆแล้วนึกว่าจะทำน้ำจิ้มสุกี้ ยายแต่ก็ช่างเหอะมันอยู่ได้นานแค่ไหนได้ดูก่อนถ้าไม่งั้นเราก็ใส่ช่องฟิตไว้เนาะเพื่อนๆส่วนน้ำปลาเนี่ยมันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ก็เลยซื้อมาไว้ขนมามันก็หนักเนาะแต่ปกติยายไม่เคยซื้อขนมาตลอดเลยแต่น้ำปลาร้าน่ะมันไม่ค่อยน้ำปลาร้าที่ยายซื้อแพงกว่าเพื่อน โอ้ยไม่อยากจะเล่า <laughs> อยากให้เล่าสู่กันฟังคนอื่นเขาซื้อ4 ขวด 20ยายไปซื้อ3 ขวด 20เขาไปซื้อพวกเนี่ยหน้างานคือเขาตั้งอะไรยายไปซื้อหน้าร้านส้มตำส้มตำก็คือเขาเรียกว่าโรงทานโรงทานนี้ก็คือของฟรีแต่ว่าเราก็เอาเงินไปหยอดเขาไปหยอดกระปุกให้เขาเพื่อที่เขาจะไปทำกฐินทำอะไรเนาะคือโรงทานทุกอย่างเลยเนาะ ยายก็ไปเนี่ย น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์ <coughs> ปกติยายจะกินแต่ของไม้เนาะ ทีนี้เห็นไหมส้มตำที่ยายถ่ายคลิปให้ดูนะแบบอู้ยสีสันมันจัดจ้านมากเลยทีนี้ตอนเขาตำเขาตักให้ยายชิมพอยายชิมปุ๊บ <coughs> มันใช่เลยอะไรเงี้ย <coughs> ยายก็เลย <coughs> มันมีน้ำปลาร้าตั้งอยู่ตรงนั้นยายก็ถามว่าใช้น้ำปลาร้าตัวนี้ไหมเขาบอกว่าใช่ยายก็เลยถามว่าขายไหมเขาก็บอกว่าขาย3 ขวด 20คนอื่นเขาซื้อ4 ขวด 20โอ้ยยายตาซื้อได้แพงกว่าเพื่อนเลยแต่ก็ช่างเถอะซื้อแล้วซื้อเลยเนาะนั่นแหละเนี่ยเดี๋ยวจะลองชิมดูแบบว่าถ้าใครเห็นยายมีไม่รู้ว่าได้ถ่ายรูปเปล่าเดี๋ยวจะเอามาให้ดู ส้มตำเขาแบบอร่อยอร่อยเขาเอาน้ำมาให้เราชิมแบบอร่อยนี่มันใช่เลยเงี้ยก็เลยถามว่าใช้น้ำปลาร้านี่ไหมเขาบอกว่าใช่แม่ไอพิมพ์นะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวค่อยมาชิมกันเนาะปกติยายจะใช้ไหมแต่ดูตัวนี้แบบสีมันดำมันเข้มข้นมากเลยหรือว่าเขาใส่น้ำปูอ่ะตอนเขาตำยายก็ไม่รู้ ยายไม่เคยกินน้ำปูเลยอ่ะเห็นเขาบอกว่ามีน้ำปูด้วยอ่ะ ไม่เคยกินเนาะไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรนะลืมดูเนาะ นี่ของเด็ดเราของแพงมากเลยวันนี้หมดไป นี่ของเด็ดของแพงของดีอยู่นี่โอ้ยโอ้ยมันมืดแล้วอ่ะทำไงอ่ะ เฮ้ยเพื่อนๆเอ้ยโอ้ยหอมไปถึงประเทศไทยเลยแทนแทนแทน แทนแทนแทน นี่นะคะคืออะไรรู้กันหรือยังว่าคืออะไรมันคือ ทุเรียนนะคะ ทุเรียน กล่องนี้ ราคา ชุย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  <laughs> เดี๋ยวคิดก่อนนะ22 ยูโร380 385 385คูณ <laughs> เท่าไหร่แล้วโอ้เท่าไหร่22 ยูโรอ่ะกล่องหนึ่ง โอ้300เท่าไหร่22เดี๋ยวคิดราคาก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยคิดให้กล่องละ22 ยูโรแต่เราซื้อ3กล่องก็เลย60 ยูโรนะโอ้ 2,000 กว่าบาทนะคะเพื่อนๆ 2,000 กว่า3กล่องนี้นะคะ3กล่องนี้1กิโลกล่องละเท่าไหร่นะเนี่ยกล่องน้ำหนักเขาไม่ได้บอกน้ำหนักโอ้เขาไม่ได้บอกน้ำหนักว่าเท่าไหร่ปกติเขาจะบอกว่าน้ำหนักครึ่งกิโลอันนี้มันถึงครึ่งกิโลหรือเปล่าอ่ะ หอมฟุ้งเลยอ่ะเพื่อนๆเอ้ย หอมฟุ้งเลยอ่ะ <laughs> เพื่อนๆว่าเฮ้ยพรุ่งนี้มากินกันเดี๋ยวขอทำใจก่อนนะขอเอาไปแช่ ขอเอาไปแช่ยี่ห้อมันยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นี่เดี๋ยวขอทำใจจะเอาไปไว้ตรงไหนล่ะเนี่ยทุเรียนมันเหม็นมากเลยอะ <laughs> กินก่อน <laughs> เดี๋ยวพากินนะตอนนี้แสงยอมอดยอมอดตอนนี้แสงเสียงเสียงแสงสีเสียงมันไม่ให้มันมืดแล้วอ่ะมันไม่ฟินอ่ะ ยอมอดก่อน <laughs> ไม่ใช่ยอมอดก่อนแล้วค่อยกินพรุ่งนี้มันดึกแล้วอ่ะ จะไม่อดได้ไงรอ ปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบกินของหวานนะรออันนี้ไป กับพี่หมื่นไปตั้งหลายอันแล้วเนี่ยช็อกโกแลตนะเพื่อนๆได้กระเป๋าเดินทาง บอกว่าทีนี้ก็เหลือแต่ ตั๋วเครื่องบินกระเป๋าได้แล้วเนาะเพื่อนๆนี่แหละยายได้ผักไม่ได้ซื้อผักอะไรกับเขาเหมือนยังว่าแหละพวกกระชายพวกอะไรอย่างที่ยายเล่าให้ฟังเนาะ มะเขือก็ว่าจะซื้อตัดสินใจแล้วมะเขือเปราะนะเพื่อนๆถึง1 กิโลน่าจะครึ่งกิโลมากกว่านะยายว่านะ5 ยูโรน่าจะครึ่งกิโลมะเขือเปราะไม่ถึง1 กิโลหรอก5 ยูโร ก็เลยไม่ซื้อ นี่แหละนอกนั้นก็ของแบบว่าพวกน้ำปลาน้ำอะไรเนาะ ขนมจีนว่าจะซื้ออยู่แต่พอดีกลางเดือนหน้ายายจะไปหาหมออยู่ไปทางโน้นพอดีเลยก็เลยเดี๋ยวจะไปร้านเอเชียนะไปซื้อพวก ข้าวสารพวกของแห้งขนมจีนอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปซื้ออีกทีหนึ่งเนาะ ทางโน้นเขาไม่มีน้ำปลาขายน้ำปลามีอยู่แต่ว่าโอเค เนี่ย ของ ใช่ไหมเดี๋ยวมากินกันเนี่ยอยากมานานแล้วหามานานแล้วไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ก๋วยเตี๋ยวเรือ เดี๋ยวมากินกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ โอ้ยลืมซื้อผักมาเนาะลืมนะซื้อ ลืมจริงๆอ่ะซื้อก๋วยเตี๋ยวมาเดี๋ยวไปเอากระหล่ำในสวนเราไปเพื่อนๆคุยมากอันนี้ล่ะจะเอาไว้ไหนอ่ะ เพื่อนๆจะเอาไว้ไหนเนี่ยห้องใต้ดินเนาะแช่ตู้เย็นไว้ไปบ๊ายบายคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เยตาด้วยนะคะบ๊ายบาย60 ยูโรคูณไปนะคะเพื่อนๆ38คูณ60ไม่รู้เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่า เดี๋ยวค่อยว่า โชว์กันสตาร์ทุเรียน มีแต่ของหอมๆเดี๋ยวไปเอาน้ำยาขนมจีนโอ้ตับส้มตำโอ้ยน้ำหนักพรวดพลาดพรึดช่างเหอะเนาะเดี๋ยวค่อยลดเดี๋ยวค่อยลดเดือนหน้า ค่อยลดก่อนปีใหม่หลังปีใหม่ค่อยลด